สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในเกมมังมักรักมังอะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> ช่างไปกันนะครับผมนะก็เป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมนะโอเคจริงๆมันเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนนะผมก็ต้องมาลองเล่นคนเดียวดูก่อนนะครับผมนะฮะโอ้มี player damage นะฮะโอ้โหแต่ผมเล่นคนเดียวอยู่แล้ว <laughs> เอาไปตัวเราเป็นยีวะโอ้โหมีเลือกโหมดด้วย normal gamer โอ้ ผมเอาเกมเมอร์ดีกว่าเพราะผมคือเกมเมอร์ฮะ <laughs> คือ โอเคนะครับผมนะเรามากดเริ่มกันเลยดีกว่านะเนี่ยวะ มัง มัก เนี่ยชื่อมัน โอเคฮะ ready พร้อม โอ้ day ศูนย์คืออะไร อะไรเนี่ย ให้หาก้อนหินโอเค อ๋อนี่ไงมันมีบอกอยู่ฮะทุกคน กด tab open โอเคลากมา แล้วก็ไป snap อ๋อไปตัดต้นไม้อ๋อ ไม่มีขวานนะใช้มือใช้มือตัดต้นไม้ไม่ได้ครับผมไม่เหมือน Minecraft ฮะ โอเค เป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมนะสร้างบ้านอะไรอย่างงี้นะครับผมนะเดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บนึง ผมกลัวเสียงมันจะดังไป โอเคแล้วไงต่อ Open Inventory โอเคแล้วสร้างโต๊ะ craft อันโต๊ะ craft แน่นอนฮะ โอ้ ให้ทำอะไรต่อ ดูเหมือนว่ามันจะมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ต้องการไม้ห้าแล้วก็ bark bark คืออะไร bark คืออันนี้เหรอ เชือกเหรอคล้ายๆเหรอโอ้ โอ้มีสร้างบ้านได้ โอ้สวยอยู่สวยอยู่ โอเคดูเหมือนว่าจะต้องการไม้ต่อนะผมว่า โอเคครับได้แล้ว โอเคเอาขวานมาก่อนนะเอาขวานมาทำทุนแล้วก็ตัดไม้เดี๋ยวผมจะทำ pickaxe ด้วยก็แล้วกัน โอเคตัดไม้ก่อน อุ้ยไวขึ้นไวขึ้น damage แรงขึ้นนะ โอเคครับ bark ก่อนฮะแล้วก็ เอา pickaxe มาโอเคแอปเปิลมากินดิลองกินดิ งำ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  อ๋อ มันก็เป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอด เหมือนปกตินะฮะภาพมันดูแบบ เป็นตัวการ์ตูนหน่อยหนึ่งฮะเอ้ยกล่องอะไรวะ ต้องการยี่สิบห้าโกเพื่อเปิด กล่องเหรออุ้ยวัวอาหารทุบ เฮ้ย เอายืนนิ่งงี้เหรอเอาสวยดิ อ๋อ โอเคฮะ โอ้ได้ก้อนเนื้อมา เออ เฮ้ยมันตี มันตีสแมัชได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จะมืดแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยมืดเร็วจัง คืนแรก คงคงไม่มีตัวอะไรโผล่มามั้ง คืนแรกอยู่เลยอะทุกคน แต่มันเอาชีวิตรอดนะผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอะ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยแล้ววะ ไดโนเสาร์อะไอ้สัส อย่านะอย่านะอย่านะ มึงคือตัวอะไร อย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กู อย่า เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเจนดิ เฮ้ย โอ้ยจะตายจะตายจะตายเฮียมันตีแรงมาก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อาหารอาหารแอปเปิล เฮ้ยเฮียคือแรกเองเจน โอ้แอปเปิลเพิ่มเลือดน้อยมาก โอ้ย ว้าไอ้เฮียไอ้เกมเฮีย โอ้ศูนย์พัน ไอ้เฮียอะไรวะ เกมเมอร์นี่แหละเออผมว่ามันยากไปเอา normal ดีกว่า ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้โห ไอ้คืนแรกกูยังไม่ทำอะไรเลยคือแบบ โหดมาก โอเคอันดับแรกหาก้อนหินไอ้เหี้ยแล้วคือมันมืดอย่างไวอะเกม ถ้าบ้านไงอะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นฐานนะครับผมนะโอเคแล้วก็ นี่น่าจะเป็นกำแพงป่ะเอาแบบ เอาสักฐานสัก สี่อันอะ โอเค รีบสร้างครับผมฮะ โอเคอย่างนี้เหรอ แล้วไงอะอ๋อ อ๋อ อ๋อกด อาร์ ได้ โอเค ไม่ได้ครับผมเราต้องรีบสร้างที่อยู่ฮะไม่งั้น เดี๋ยวพวกเคียนั้นโผล่มา เออต้องวางให้ตรง เกี่ยวป่ะผม โอเค โอเค ต้องมีประตูด้วยดิเออลืมลืมลืมโต๊ะคราฟอยู่ไหน เอ้าเคียโต๊ะคราฟอยู่ไหนวะอ๋อโน่นโน่นโน่น จะมืดแล้วสี่ทุ่มแล้วเคีย อะไรเนี่ยโอ้โหโคตรไวเลย อันนี้น่าจะเป็นประตูปะ เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยเห็นมันเป็นช่อง เออใช่ใช่ใช่ไอ้เคียแล้วกูจะปิดประตูไงอะ จะมืดแล้วจะมืดแล้ว โอเค ไอสัตว์แล้วกูจะพังประตูปิดไงอะทีนี้ ไอ้เหี้ยมันมีประตูให้ครับป่ะผมไม่เห็นนะ ประตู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  อันนี้เหรอไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้สัตว์มันมาแล้ว มาดิรอบนี้กูมีประสบการณ์กูสู้กู เฮ้ยเอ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 ้ยอืม เออโอ้มันมาทำลายข้าวของ มันเหมือนกับเป็นมอนเราสร้างบ้านอืม อืมโอ้โหโอ้ตีเข้าหัวติดขี้โอเคเข้าใจ อืม อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีอาหารอาหารฮิวด้วย เดี๋ยวขวานขวานกับพี่แอ็กอันไหนแรงกว่ากันวะไอ้เหี้ยผมไม่มีอาวุธอะไม่มีดาบ เฮ้ย มาดิ พอๆกันไอ้เหี้ย damage อะไอ้เหี้ยแล้วมัน craft ดาบไงวะเฮ้ยใครมาทำลายบ้านกูวะ อย่ายุ่งกับบ้านกู เฮ้ย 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 อย่าเข้ามาใกล้กู ไอ้เหี้ยไม่มีอาหารเอ้ยมีมีแอปเปิลนั้นโอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว โอ้ยเช้าไวอยู่เช้าไวอยู่เกมแม่งมืดไวเช้าไวฮะ อืม โห หัวติดขี้สามสิบเลย เฮ้ยบ้านบ้านกูบ้านกูบ้านกู อย่ามายุ่ง อู้ โอ้ เกือบตาย โอ้แล้วอ๋อคอยเอ้ยเราได้ตังค์มาเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอฆ่าวัวก่อน โอเคตอนนี้ผมขอแบบหิวเลือดให้ตัวเองให้เต็มก่อนนะอันตรายมากโอ้แล้วเกมมันแบบมืดไวมากอะทุกคน คือเกมแม่งเดินไวมากอะ โอ้ผมว่าถ้ามันเล่นกับเพื่อนมันน่าจะ <coughs> แบบไวกว่านี้นะคือแบบว่าเดินเกมได้ไวกว่านี้อันนี้คือผมเล่นคนเดียวไง โอ้ได้เนื้อน้อยมากเลยวะ เนี่ยโหวัวเกิดอีกแล้วทุกคน เอ้ยเดี๋ยวผมสงสัยว่าผมได้ตังค์มาแล้วแล้วผมเอาไปเปิดกล่องได้ปะ น่าจะได้นะความคิดผมอะ เฮ้ยได้จริงเฮ้ยอะไรอะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย เหมือนเป็นยาฮะ ลองเปิดอีกดิโอ้ ดัมเบล อ๋ออยู่ขวาบนมันเหมือนเป็น buff ป่ะเออใช่เนี่ยฮะเป็น critical สิบ อ้าวใช่ป่าวะ โอ้เปิดไม่ได้แล้วตังค์ไม่โอ้โหเราต้องฟาร์มกับไอตัวนั้นนะครับผมนะฮะ ขออาหารก่อน เฮ้ยมันมากันแล้ว อย่าอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูผมว่าผมรอตอนเช้าดีกว่าวะ เฮ้ยเหี้ย หมักแล้วไอ้เหี้ยขึ้นได้ปะโอ้ยนี่มันทำลายข้าวของ ไอ้สัตว์นี่ โอ้ยทำอะไรไม่ได้ฮะทุกคน โอ้ยมันมีตัวใหม่เข้ามาเห็นปะ โอ้ยยิ่งอ๋อยิ่งผ่านไปมันยิ่งมีตัว ตัวใหม่โอ้ย โกเลมอีกไอ้สัตว์ เชี่ยแล้วก็อยู่ไม่ได้อะไรเหี้ย ว้าวไอ้เหี้ยกูไปละ ไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้วบอกเลยไม่อยู่ ไอ้ดิเหมือนไหมครับอ่ะโอ้ยเช้าแล้วโอ้เช้าไวมากเกม แต่เช้าแล้วมันก็ไม่ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยตัวพวกเหี้ยเนี่ย ผมว่าผมไปหาแอปเปิลหาของป่ากินดีกว่ามันน่าจะมีของกินกินอ่ะโอ้โหมันวิ่งตามมาอยู่ เฮ้ยแต่ผมก็ไม่ได้ฟาร์มนะจริงๆแล้วผมไม่ได้ฆ่ามันอ่ะ ผมต้องฟาร์มเอาของวะมาดิ โอเคขอเยอะๆยี่สิบสี่บาทโอ้โหอีกขาดอีกบาทเดียวก็จะได้ตังค์แล้วเอ้ยจะได้ของแล้วอ่ะ โอ้โหตอนนี้หิวมากโอ้ยเห็ด ไม่รู้กูแดกหมดแล้วตอนนี้ มีพิษหรือเปล่าไม่รู้ โอ้อันนี้แม่งน่าสงสัยสุดเนี่ยแม่งหลายสีเนี่ยกูว่าพิษแน่นอนอะแต่ความหิวทำอะไรกูไม่ได้งำหุ้ย โอ้มันเพิ่ม โอ้ โอ้ของป่าดีมาก โอ้ขาดอีกบาทเดียวผมก็จะเปิดกล่องได้ เฮ้ยผมเห็นอะไรไม่รู้สิ่งก่อสร้างตรงนั้นนะโอ้ยมีบ้านโอ้ผมไปสิงบ้านคนอื่นอยู่ดีกว่าฮะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องฟาร์มไอตัวพวกนั้นมาเพื่อเปิดกล่องพวกนี้มี buff อะไรอย่างงี้นะ โหขวานทอง อุ้ยมาแล้วมาแล้วขวานทองตัดให้ตัด อืม ไอ้ไม้ขาวนี่ทำอะไรได้วะ โอ้มันถึกมากเลยนะไม้ขาว เฮ้ยผมไปดูบ้านตรงนั้นดิ ไอ้เหี้ยแต่มันจะตอนคืนแล้วคือผมอยากจะหาอาหารตุนให้มากที่สุดอะ โอ้บ้านมีกล่อง โอ้ยมีขนม ขนมปัง อร่อยแล้วกู เขาอาวุธได้ยัง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เนี่ยมันมีลูกธนูอะ มีท็อตอ๋อของมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเหรอมันมีลูกธนูแต่ทำไมกูโอเคเดี๋ยวผมทำ แป้งโดได้ปะเอาได้ เอาแล้วเรียนรู้เรียนรู้ โอเคได้ขนมปัง แต่ว่าจะมืดอีกแล้วทุกคนชิบหายละ หรือว่าผมวิ่งบ่อยวะมันก็เลยแบบหิวเร็วมาก โอเคเผาเนื้อได้โอเคเข้าใจ เชี่ยมืดละ มาแล้วมันมากันแล้วลองขวานทองหน่อยมาล่าไอสัตว์ เฮ้ยมันมันจะไปทำร้ายข้าวของอืม อืม เอาตังมา เอาตังมา เฮ้ย อ้าวตัวนี้ไม่ดับตังเฮ้ย มาไงวะ ไอ้ขวานทองไม่โคตรเบาเลย เฮ้ยเฮ้ยติด ตีเข้าหัวก็แรงอยู่ อืม ข้าวของกู ใครเดินมา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยมีแต่ตัวนี้เหรอถ้ามีแต่ตัวนี้ก็สบายอยู่นะ โอเคฮะฟาร์ม ไอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตัวเชี่ยนี่มา โอเคโอ้จะตายจะตาย โอเคเช้าละโอ้เช้าไวมากเช้าไวมากงี้สบายแล้วทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ถ้ามีอาหารหิวนะ โอเคโหได้ไปแปดสิบสี่บาท รวย โอ้โหเหี้ยแต่มันทำเตาเผากูพังหมดเลย โอ้ได้เนื้ออยู่ได้เนื้ออยู่ โอเคเก็บได้ เออ เนี่ยทำไมผมครับเอาวงอาวุธอะไรไม่ได้เลยวะ หรือว่าผมต้องทำแบบเตาหลอมแบบอาวุธเหล็กอะไรอย่างงี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำ furnace ดูฮะใช้หินสิบห้าอัน โอเคก่อนหน้านั้นผมขอเปิดหาของก่อนเฮ้ยอะไรอะ อะไรไม่รู้เลส เป็นยาฮะน่าจะเป็น buff อะไรสักอย่างดูได้เพิ่มอะไร strength เหรอชิวชิวสิบอ๋อเกาะสิบ นี่อะไร jetpack jetpack บวกอะไร กระโดดสูงเหรอโอ้กระโดดสูงโอเค เพื่อ กูอยากได้อาวุธโอ้ อาวุธ เอาไม่ได้มันเป็น buff นี่หว่าเฮ้ย อะไรวะ โห เฮียกูเลม ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บมาก มันปาหิน ฆ่ามันไงอะมึงเป็นหินก็เจอ pickaxe ไอสัตว์อืม เอออ๋ออ๋ออุ้ยเดินหลบเดินหลบงี้อืมหมุนวนวน อืมอุ้ย โอ้ไม่ได้ผลวะ มาดิโอ้ตังตัง มิงโอ้สามสิบห้าบาทโคตรแพง ไม่ไรอ่ะ โอ้ทองขุดได้ปะ โอ้ขุดไม่ได้ damage ศูนย์ ฟาร์มต่อครับผมโอ้รองเท้าเอามาทำไมว่าวิ่งเร็วนี่ไงกูว่าละ โอ้เดี๋ยวผมต้องฟาร์มแบบหาเปิดกล่องแบบแพงๆดูบอลจริงๆนะ ไอ้เชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ พัฒนารอบนี้มันขว้างได้ มาดิฟาร์ม ตัง พยายามจะตีหัวมันนะ หรือว่าไม่เกี่ยวว่ามันจะมันมีอัตราติดคีอยู่อ่ะ ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะจริงๆเฮ้ยไอ้เหี้ย ของกูอุ้ย pickaxe แรง pickaxe แรง แต่มันช้า โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ โอ้ golem มาอีกแล้ว golem มาอีกแล้ว เฮีย golem อันตรายฮะ ไอ้เฮียพวกเฮียนี่ก็ ตีของบ้านกูมันมาทำลายของทำลายข้าวของ โอเคเช้าละ โอ้ยเช้าไวมาก เดย์ที่สี่ เยอะเกิน มาดิ มาดิกูอยากได้ดาบสักอัน โอ้เจ็บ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 หิวก่อนหิวก่อน โอ้เนื้อ คุณอย่างเยอะเลย เดี๋ยวโกเลมเดี๋ยวโกเลมตัวสุดท้ายฮะ อุ้ยโหโดนปลาหินอัดหน้า เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ อุ้ยโอ้ยเหี้ยมันปาก็ถึงย้อนหลังได้ด้วยเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเค โอ้เราดูเราได้ตังค์กี่บาทร้อยบาทเองเหรอไอ้เหี้ยโอ้ยดีร้อยบาทพอดีเลยเปิดแม่งหู เสื้อเฮ้ยอะไร เราได้เสื้อมาครับผมนะฮะแต่มันเป็นบัฟอะ เฮ้ยตังค์ โอ้บางอันผมก็ไม่ได้เก็บ สเต็งอย่างละอ๋อมันบวกมันบวกได้มันบวกได้โอเคสเต็งยี่สิบโอเค โอ้งี้เปิดของซ้ำมันก็มาทับกันได้ดิโอ้โหดูของบ้านกูเละหมดเลยสัสเอ้ย โอเค เก็บได้ฮะเราเก็บแล้วก็วางใหม่ได้ เราไม่ต้องเสียของคราฟใหม่ฮะ หรือว่าอาวุธนี่เราต้องไปหาในหมู่บ้านวะ เผาเผาได้ปะเอาเผาไม่ได้ เราเผาทองไม่ได้อะแร่ทองนะเนี่ย เอาถ่านมาเผาเนื้อก่อนดีกว่า เอาเผาไม่ได้ คืออะไรมันพังแล้วหรือว่าอะไร ตอนแรกมันยังเผาได้อยู่เลย เฮ้ยดูเหมือนจะมีตัวหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ฮะ อืม เอาตังมา สิบสองบาท <laughs> โอ้ผมต้องเสียของคราฟใหม่เหรอผมว่าน่าน่าจะใช่นะไอ้เหี้ยคือมันคราฟคือมันเผาของอะไรไม่ได้แล้วอะ โอเคน่าจะต้องคราฟใหม่วะ มีอาวุธอะไรให้กูบ้างไหม อาวุธเพิ่มอ่ะโอ้โหไม่มีอาวุธ แต่มันมีลูกธนูให้กูหมายความว่าไงวะ หรือว่าของผมยังมีไม่ครบว่ามันเลยแบบไม่ขึ้นอ่ะไม่เกี่ยวดิอันอันอื่นยังมีเลย เอ่อ อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ถ่านไอสัตว์กูว่าไม่เผาไม่ได้ โอ้ตัง โอ้แย่แล้วทุกคนคืนนี้ อาหารแม่งไม่มีว่ะ ผมว่าผมต้องวิ่งฟาร์มหาหมู่บ้านอย่างเงี้ย เอาเนื้อมา เฮ้ย เฮ้ย บิ๊กช้างเฮียอะไรเนี่ย บอสเหรอไอ้สัตว์เอ้ยกูกูยังไม่มีอะไรเลย โอ้ อุ้ยโอ้ โอ้ยเฮียกูหนีละไอ้สัตว์เอ้ย เฮียแล้วไง อาหารอะไรก็ไม่มี ชิบหายกูละ โอ้โหมันตามมันตาม ชิบหายละอาหารไม่มี หาของป่าของป่าของป่าช่วยกูได้ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามี ข้างหน้าดูเหมือนจะมีของ โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนก้อนหินปาตายเลยโอ้โหเกมโอ้ย ในสี่วัน อ้าวแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อย่างงี้เหรอ โอ้ยเหี้ยเลยเนี่ย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะไอ้คลิปแม่งเล่นยากชิบหายเลยนะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีเพื่อนมาด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะบ๊ายบายครับผม